สวยจังเลย ทริปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่น จะพาไปหลายจังหวัดเลย แล้วเบลชอบ road trip มากๆ เพราะว่าได้ออกนอกเมืองนะคะ ที่ที่เบลไปสวยๆก็พวก Kamikochi แล้วก็จังหวัด Takayama จังหวัดต่างๆเต็มไปหมดเลย รอติดตามในคลิปนี้กัน
On the balcony.
เฮ้ยร้านนี้ดูดีนะ
No one else is home. I swear I drank a half bottle in less than a half hour. I swear I didn't mean to give away my power on the balcony, and it's getting cold. Can someone
ศาลเจ้าอิคาวะเนี่ยเก่าแก่มากทุกคนสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 แล้วนะ อยู่ในเมือง Kawagoe เขาดังเรื่องขอพรเรื่องความรัก แล้วก็มีเครื่องรางมากมายทุกคนต้องมาที่นี่เลยนะ
Fun not to forget. But halfway in, I noticed it was just an outlet. Anyone, anyone.
ตอนนี้เราอยู่เมือง Kawagoe นะคะ เป็นเมืองมันหวานซึ่งเบลมาประมาณ 5 6 7 รอบแล้วเบลชอบมาก แต่ว่าวันนี้ลมแรงมากทุกคน ผมปลิวทั้งวันทั้งคืนเลยอะลมแรงสุดๆ คาชิยะโยโกโชเป็นตอกขนมหวานเก่าแก่ของเมือง Kawagoe ร้านอิโซมารุเป็นร้านที่เบลชอบมากๆ คือเขามีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย Tokyo ก็มีสาขาที่แบบถี่มากๆ มันเป็นร้านที่บางสาขาเปิด 24 ชั่วโมงนะ แล้วก็มีพวกข้าวหน้าซูชิและที่เด็ดก็คือมันปูทุกคน คือถ้าจะมาร้านนี้ต้องสั่งนะ มันปูคานิมิโซะอร่อยจริงๆ อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยไม่ได้เวอร์ มาวัดแต่เช้า ตอนนี้8 โมงตรงก็คือกินข้าวเช้าแล้วตื่นแล้วทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ยังไม่มีอะไรเปิดเลยนะทุกคน บรรยากาศคืออากาศเย็นมาก ชอบมาก มีตู้กดน้ำด้วย วัดเซนโคจิเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญในเมือง Nakano เลยนะ เพราะว่ามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์แรกที่ญี่ปุ่นนำมาจากอินเดียเลย มาซื้อเครื่องรางนะคะ เยอะมาก ซื้อไปประมาณ 1,000 บาท เบลซื้อสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นแบบขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ Good luck with money อันนี้เป็นการ์ดนะคะ อันนี้ด้วยสุขภาพแข็งแรง ชอบมากเข้าวัดเรารู้สึกสงบ เหมือนวัดที่นี่เขาแบบเงียบสงบมาก แบบขอพรมาเรียบร้อย เหมือนจะยังมีดอกซากุระอยู่นิดหน่อยนะคะทุกคนน้อยละ เพราะว่ามันบลูมไปหมดละ
눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음을 쉬어간다. 바쁜 도시를 훌쩍 떠나 파도 소리 가득한 검은 돌길을 따라 걷다 마주한 제주 바다.
เป็นร้านกาแฟที่วิวสวยมาก เรากำลังจะสั่งนะคะ
풍 경에 눈물이 차올라.
สวนโออิเดะเนี่ยเป็นสถานที่ชมซากุระในจังหวัด Nakano คือสวยมากๆทุกคนอยู่ในหมู่บ้านฮาคุบะ happy มากเบลมาทันดอกซากุระยังไม่หุบพอดีเลยทุกคนคือแบบได้มุมถ่ายรูปสวยสุดๆ ไปเห็นที่เกาหลีมาแล้วที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีอมชมพูนะคะทุกคน เกาหลีเขาจะเป็นแบบขาวจั๊วะเลยอะ
눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸 른 바 다.
สวยมากซากุระที่แบบกำลังบานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เป็นต้นที่ยังตูมๆอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปข้างหลังสะพานกันดูดีกว่า เฮ้ยอันนี้เป็นอีกพันหนึ่งเหรอสีขาวอะทุกคน นี่คล้ายๆกับที่เกาหลีเลยนะ สีจะแบบขาวกว่า จะไม่ชมพูเท่าอีกต้นหนึ่งเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบเหมือนจะขาวกว่าเหมือนที่เกาหลีอะ
하
ตรงนี้นะคะเป็น Kamikochi นะทุกคนสวยมาก น้ำใสแบบสุดๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูอยู่ตรงหน้าเรา
일어나.
좋은 날 올 거야. 지나고 나면 눈 닿는 곳곳 마 다
คามิโคจิอ่ะเบลอยากไปมานานมากๆแล้ว เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่อยู่ตรง Nakano นะทุกคน เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติชูบุด้วย ยาวมากกว่า 15 กิโลเมตร แล้วก็เดิน trekking ได้ด้วยนะทุกคน คือเราเน้นเดินทางจากบึงไทโชะไปถึงสะพานกัปปะนะคะ ประมาณ 3 กิโลเมตร พี่ไกด์เขากำลังพาเราเดินไปที่สวยๆต่อไป เราบอกว่าเราอยากเจอหมี เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเจอหมีเลย <laughs> เพราะมันน่ากลัวกว่าที่คิด เขาต้องพกกระดิ่งไว้ เพราะว่าเผื่อแบบมีหมีมาจริงๆ ก็จะแบบสั่นเรียกแบบส่งเสียง หมีเขาบอกว่าหมีจะแบบสัมผัสเร็วมาก Kamikochi เนี่ยเปิดเดือน April นะคะ ถึง November เท่านั้นนะ นอกนั้นปิดนะทุกคน มาให้ถูกนะ แล้วมันสวยจริงๆแก
คือตะกี้ไกด์เล่าให้ฟังว่าคนเกาหลีเนี่ยปีที่แล้วเขาเจอหมีแล้วเขาก็ไม่รู้วิธี deal with หมีเขาก็เลยแบบเหมือนเอาไม้อะไปจิ้มจิ้มหมีใช่ปะแล้วหมีก็ attack เขาทุกคนแล้วจริงๆแล้วเวลาเจอหมีเราต้องแบบอยู่นิ่งๆแล้วก็สบตาแล้วก็เหมือนก็สั่นกระดิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าหมีจะตกใจแล้วก็จะไม่เข้ามาใกล้ ซึ่งการที่เอาไม้ไปจิ้มหรือตกใจมันคือเป็นวิธีที่ไม่ควรทำเพราะว่าน้องจะโกรธมากขึ้นค่ะ นี่นะคะเวลาหมีมา คนน้อยแล้วทุกคนสะพาน
มาแลกได้ มีเบียร์หรือวิสกี้เลมอนซาวมี
มากินซูชิสายพานนี่คือราคานะคะ แต่ว่าเหมือนไม่มีภาษาอังกฤษหรอ แต่ว่ามันก็มีรูปนะ ยากละ translate สิ ร้านขายของหมาแหละ ไปดูกันดีกว่า หรือว่าไม่ใช่อ่ะ เอาวะเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นเหมือนเมืองเก่านะคะทุกคน บ้านเขาทรงสวยเนาะโบราณกาลดีอะชอบ ร้านแบบน่ากินมาก
ไหนๆก็ไหนๆ
กระเช้าชินโอทากะเนี่ยเป็นกระเช้าลอยฟ้ากอนโดล่า2ชั้นแห่งแรกและแห่งเดียวในญี่ปุ่นเลยทุกคน ความสูงถึง 2,100 กว่าเมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลย
ได้ตั๋วมาแล้วจ้าทุกคน
골목의 모퉁이
วาร์ปขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็เจอหิมะเลย คือเราใส่มาค่อนข้างบาง ข้างในเป็นแค่เสื้อตัวเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไร ก็หนาวแหละทุกคน เหมือนวาร์ปมาอีกโลก เพราะว่าตอนอยู่ข้างล่างไม่มีหิมะนะคะ หิมะเต็มเลยดีคือมันสูงไงมันเลยยังมีหิมะอยู่บนยอดอยู่ มาร้านราเมงเนื้อฮิดะ เป็นเนื้อฮิดะนะคะ เป็นเนื้อขึ้นชื่อของจังหวัด Takayama ชอบกินเนื้อฮิดะมาก เพราะว่าเคยมากินเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วแบบมันอร่อยที่สุด
You've got this.
มันค่ะแต่หอมเนื้อ มันเหมือนกันปะ ว้าว เราจะชิมเนื้อฮิดะ ได้มา2ชิ้นถ้วน หอมมาก ฝนนะทุกคน แต่หนาวมากแบบ6องศาแล้วชุดดิฉันก็ เป็นแบบไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูวิว วิวสวยมาก
기타를 치며 다르라 노래하는 나의 꿈. 그 누가 뭐라도 이뤄낼 나의 꿈. 누군가에겐 쉽지 않아도 어 비로소 반짝일지 몰라. Hey, you've got this. 너의 행복을 찾아가는 거야.
ห้องคืนนี้ใหญ่มาก ใหญ่สุดในทริปแล้วตั้งแต่มา สตรอเบอรี่ เราจะทำการกินสตรอเบอรี่กัน หอมอ่ะ หวานมาก หวานสุดๆสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นกับเกาหลีคือแบบอร่อยมาก เค็มอ่ะแต่อร่อย
You're beautiful, you're amazing, you're everything you need, yeah. Yeah, yeah, yeah.
อิ่มมากจ้า
It's hard to stay real in a world full of fakes. It's hard to find truth when the liars are great. I'm trying my best to stay out of your way. Oh well, oh well. You talk a big talk, but got nothing to say. You hold your head high, but your morals they fade. I know you feel cool, but your bubble will break. Oh well, oh well. You can walk into a room.
มีวุ้นอยู่ข้างล่างด้วย เขาบอกว่าให้เทน้ำเชื่อมลงไป วุ้นของโปรดของฉันเอง
ชิมหน่อย
อร่อย วุ้นนี้แหละที่ต้องการ กาชาปองแบบโบราณสุดๆ โดยคุณจุ๊บได้อะไรอ่ะ แกะเลยได้ไหม ตอนนี้อยู่ถนนชิบะมาชิ เป็นถนนเก่าแก่ย่านนี้นะคะ ของแบบของผักของดองขนมหวานเต็มไปหมดเลย ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เบลไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่เบื่อเลยนะ ก็คลิปนี้นะคะ ชอบกันไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อยากให้ทำคลิปอะไรหรือไปประเทศไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน